ยว่าวันนี้ จะดูร่างดูกายแกเกิดมายังไงยังดำปี หรือว่าไม่ได้อาบน้ำมาตั้ง3 วันนั้นนะ ไหนลองเอาผิวมาเทียบกันดู
อาบทุกวัน
เออ แม่ ดูทั่ว
ดำไหน
ดูทั่วแม่โอ้ยขาวเจ็ด
ตัวมียังออกลูกต่างๆแล้วนะ
กำนันก็ได้ตั้ง3 เมียแม่เอ้ย
ดำได้ดำดำได้ดำดี
น้ำก็อาบทุกวันแล้วก้อยเอ้ย
จ้า
ถูกันทุกวัน หินกาบพริกนั่นเอามันไม่อยู่นี่นะ
ดำได้ดำ
พอเจอหน้าพี่ชายตักไถ่ตักถามไอ้แนวนั่นคือจีดำปันตะวักตักทานนะ ฉันสงสัยใครถามมิใช่ว่าตักทับมา ตักเธอนะแนวคัดมอนสีมัดถนนลาดปูนซีเมนต์หรือพ่อแกปั้นลูกไม่เป็นจึงดำปีเป็นสีมัว คนในเขตประเทศไทยไม่มีใคร จะดำกลัวหรือว่าแกกินหมานินมาเกิดนี่ผิวยังดำมา เกิน กินหมามาไหม
กินแต่แมว กินหมาแล้ว เอ้ยเลือกแกกินหมานินมาเกิดเลยนะก้อยเอ้ยนี่ผิวยังดำเกิน ไอ้ฉันดำไอ้แก่ขาวไม่อยากเล่าดกแก่เขินมานินทาดูถูกว่าดำกุกดำกวนนะ พูดถึงเรื่องหมานินไม่ได้กินมานานวันนี้ไอ้กลำหำการจักขนาบกับหมานวล ทักพินากานกมันยังบินมาโคก ไม่เหลือเลยขนาดนี้มา เนินเป็นหน้าอยากเลิกขาลองเข่ากองขาลานไอ้เกก็ขาวเอาสำคัญดูออดหลอดปันขาหลวง น้ำร้อนรินดำกาดูลูกตาก็ดำกวงดูหน้าก็ขาวเราไข่ไก่แต่ให้ดำ คืน ก็สันนิษฐานเอานี่แหละมีบนดำ มีบนขาวก็ต้องมีบนดำมีบนดำก็ต้องมีบนขาว ไอ้บนก็ให้ดำแล้วมันไม่ดำเพราะแต่ที่ขาว
เสียงว่าหน้าขาวว่าเราไข่ไก่แต่ให้ดำเกิน ว่าดำก็ดำแค่นิดเดียวไม่พอเสียว พอหนุ่มกระเทินไม่ใช่แกดอกช่างดำเก นว่าดำเขินดำเกิน เสียงวายกำหำกาละเจอขมันกับหมานวลไม่กลัวเป็นลมลมมวนก็ให้นินเอามาเนอ โอ้ยพื้นที่หมอเพลงเสมอใหญ่ นินเมืองเขามาเนอฉันอยากเจอมานานมิใช่ว่ามานาน มานี่เสียงว่าอยากเลิกเอาขาลองว่าเขากองฮะขาลานคนเฒ่าเป่าตะพันเขายังส่งขลองขลาย ถึงใครดูก็รู้ดอกฉันขาวนอกว่าดำในพวกแก่ขายนามีโยนแนวอียมดำดำ นี่ ขายนาก็อียอนยอมเดียวนี่แหละโอ้ยพี่มาแล้วขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ เจบุญตาหรือพี่บุญตาโอ้ เกิดมายังไงยังงามเกิน บัดไอ้คนก็บานยินไปกันแชะแยะไหม เอ้ยพวกเกขายนามิเมนแนวเลนาน้องเอ้ยมีเมนอียมดำดำนี้ ขายนาใหญ่มาได้นาน้อยตารางวาละ500ฉันก็ไม่ตี ไม่ใหญ่อาลาดปะทุงหลวงแต่ดำหน่วงดำเหนียว แม่ผมดำยอมเด่นจะยอมเต้นยอมโดดดูลาดเล่าก็ขาวหมดเสียแต่ดำอยู่ย่อมเดียว ดำอยู่ย่อมเดียวแต่ไม่เกี่ยวก็ยอมได้ถึงยังไงก็ยอมชั่ว ยอมมาดี อยากซื้อเมาเอามาดีฉันไม่ติมันมาดอกแต่งัวควายอยู่ในคอกเผือกก็ดำมาธรรมดา ถึงขาวโน้นดำนี่ไม่เคยเห็นตีว่าดำนะเมื่อยามดำนาฉันเคยทิ้งแนวข้าวเหนียวดำ นี่ อยากได้แนวจักเม็ดไหมล่ะ หาแนวยากจะแนวข้าวเหนียวดำ
โอ้ไม่หิวดอกแนวพี่สอนรัก ก็ลองบอกมาให้น่ารู้ ว่าปีนี้พี่สอนรักอายุว่าขึ้นเลขอะไร พี่สอนรักเอ้ยแกยังมีงูอยู่บนหัวแกรู้ตัวกันบ้างไหม เดินไปตลาดก็ปวดหัวเข่าเป็นเจ๊กเท่าเมืองรานา เดินยักคิ้วเข้าสังคมเลี้ยงงัวนมยังสร้างคอกมันไม่นุ่มมาคืนดอกอย่าไปขืนเลยสังขาร ขืนเลยสังขารอย่าเป็นมารในสังคมเกี่ยวเขาในนาโตมา ยังสั่งเขียว พอเเห็นเด็กแล้วทำกระแดะ ดินแร่แร่พันปลากะดีให้หาวิตามินซีมากินเดิงบำรุงกระดูก ไอ้ตัณหาราคะนี่แหละมันทำให้แก เป็นคนทุกข์ให้ปลงเสียเถิดเอ็งเกิดมาเท่าด้วยกันทุกคน เที่ยว50 กว่าแล้วยังไม่ปลงเลยนี่
ที่เป็นปงทำไมล่ะ
ทำไม
โอ้ดีกันดูดิ มีชีวิตชีวาดูดิ อาหารหนูอาหารตา โอ้เห็นในพอปันก็ดีดิน้ำไม่แหละ เอ้ยให้ปลงเสียเถิดเองเกิดมาเท่ากันหมดทุกคนเที่ยว อายุก็จะเข้า50เรื่องจิบจิบเรื่องของมันเหี่ยว
เหี่ยวไหม